ก็สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำก็คือมาสอนทำนะคะ เข้าไปในแอปนี้นะคะ ก็มาอยู่ในแอปนี้กันอีกแล้วนะคะ รอสักครู่ค่ะ เราจะมาสอนกันนะคะก็คือ เราจะมาสอนเพิ่มเพื่อนนะคะ หรือเพิ่มตัวละครนั่นเองเนาะมาดูกันเลย กดไปที่โปรไฟล์จ้า กดเพิ่มตัวละคร กดบวกค่ะ อันนี้ดาเสียเงินใช่ไหมก็โอเคเสียเงินนะคะ แต่เราไม่มีเงินนะคะ ก็โอเคกดออก ก็วันนี้เราจะมาสอนเพิ่มเพื่อนกันเนาะ กดไปหน้าแรกค่ะ เสร็จแล้ว เลื่อนไปที่ตรงนี้กดเพิ่มเพื่อนนะคะ เราจะเชิญเพื่อนก็ได้สแกน คิว อาร์ code ก็ได้นะคะ หรือเราก็ติดตามไปเลยนะคะทุกคน เราจะได้มีหลายๆตัวละครมาไว้ลงเนาะ กดไปจ้ากดติดตามไว้นะคะ ถ้าคนในคลิปนี้เห็น ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็กดติดตามเนาะ กดไปค่ะ นี่กดไปทักได้ด้วยนะ โอเคกดจ้า แค่นี้ก็เพิ่มเพื่อนได้แล้วนะคะ กดเชิญเพื่อน ก็ได้นะคะ แต่เราจะเอาแค่นี้ โอเค มันก็จะกดนานนิดนึงนะหลายๆรอบนะ ตึงกดไปทีเดียวอ่ะ มันจะได้ อันนี้นะคะ ก็จะได้ติดตามไปเรียบร้อยแล้วเนาะ กดปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ กดไป กดค้าง เออ กด กดค้างแบบนั้นนะคะ มันจะได้เยอะมากๆแล้วหลายรูปมากๆเลย กดไป กดไป ไป ก็แค่นี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถทักมาถามได้เลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะจ๊ะ